ขณะนี้เวลาเที่ยงแปดนาทีนะครับ แดดตรงหัวพอดีเลย ได้แอม ได้แอม ที่ หกจุดเก้า แอมป์นะครับ ได้วัตต์ที่ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ และรอบ อยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับ โวลต์อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับ โอเคนะครับ เราไปดูปริมาณน้ำกันนะครับว่า เยอะขนาดไหนนะครับ อืม น้ำแรงใช้ได้นะครับผม ถ้าเพิ่มแผงอีกแผงนึงนี่ คงจะเร็วกว่านี้นะครับ น่าจะเต็มท่อกว่านี้ ทีนี้ก็แรงใช้ได้นะครับ ดูน้ำ นะครับ ปริมาณน้ำนะครับผม แรงใช้ได้เลย ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ ชมกันนะครับว่า ปั๊ม เป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นถามกันมาเยอะ ก็ ตอนนี้ดูด ดูดเข้านา เหลือแค่นี้นะครับ อีก วันนี้ก็ดูดไปแล้วเหลือ นิดหน่อย ก็ประมาณห้าหกวันนะครับ ก็จะเอาขึ้นอีก อันนี้ก็สูบตลอด ประมาณห้าหกชั่วโมงนะครับ หน้าแล้งนี่ก็ ไม่รู้ว่าน้ำจะพอหรือเปล่า โอเคครับ อืม ถ้าไม่พอก็ ไม่เป็นไรก็เอาให้ หญ้าควายนะครับ มีควายอยู่ก็ ให้ควายมาเล็มนะครับ <laughs> อ่า มาดู เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่คือ นานะครับ เอาน้ำเข้านาไป ไม่รู้ว่าน้ำจะพอหรือเปล่า ก็อาศัยโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ ช่วย เติมน้ำเข้านา เติมในสระ เป็นกล้วยนะครับผม นี่ ได้ยินเสียงน้ำ ครับผม เดี๋ยว มีแค่ที่นา มี ไม่มีใครทำนาเลยนะครับตรงนู้น เพราะปัญหาเรื่องน้ำนะครับ มี มีแค่นาผมนะครับเนี่ย นะครับผม ครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา ทำภารกิจอีกนะครับผมพอจบคลิปนะครับ แล้วติดตามคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ